เรียกว่าเป็นนางเอกจากหนังอินเดีย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam เฟซบุ๊ก Twitter Instagram และ every จริงจริง จริงกับเบลนะ ที่อยู่ในโลกโซเชียลใบนี้ เล็กซี่มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้มาในคอนเซ็ปต์เป็นสาวหญิงจารุเดียหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นเหมือนอารมณ์แม่หมอดูไพ่ยิปซียิปศพผู้ชายค่ะ หันไปดูก่อน โอ้ ในขณะ ในขณะที่ผู้ชายผ่านไปเราขออนุญาตมากระดานคู่ใจของเล็กซี่แล้วกันนะคะ มาแฉต่อค่ะ พระเอกปอปาโดนทำคุณไสยเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกปอปาก็บอกว่าพระเอกปอปาคนนี้นี่นะคะ คือเข้าวงการมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีผลงานละครค่อนข้างเยอะมากๆ แต่มาเสียศูนย์ตอนที่มีแฟนค่ะ แฟนสาวคนนี้เนี่ยเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีโอกาสไปทำคุณไสยด้วยการทำตุ๊กตาเนี่ยเอาไว้ใต้เตียง ไว้ใต้เตียงของพระเอกปอปาคนนี้นะคะ พระเอกปอปาคนนี้ก็หลงรักหัวปักหัวปั๊มหัวปักหัวปั๊มกันไปเลยทีเดียว เพราะอะไรเพราะว่าพระเอกปอปาคนนี้เนี่ยคือด้วยความที่หน้าหมองคล้ำและตอนนี้นะคะ หน้าเริ่มดำและอย่างหนึ่งคือเวลาใครพูดอะไรหรือว่าใครทักท้วงอะไรเนี่ยจะไม่ฟัง จะโวยวายวีนเหวี่ยงทุกสิ่งอย่างนะคะ บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลยทำให้แฟนสาวของเขาเนี่ยได้ใจได้ใจเพราะว่าการทำคุณไสยครั้งนี้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะวอนละการวอนแฟนสาวของพระเอกปอปาเนี่ยหยุดเถอะหยุดทำคุณไสยสักทีหนึ่งเลิกเสกเสกของเสกทำเลิกทำเสน่ห์ให้กับพระเอกปอปาละกันไปทำเสน่ห์ให้กับคนอื่นละกันได้ไหมหรือทำเสน่ห์ให้กับอีเพื่อนข้างบ้านก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเพราะอะไรเพราะว่าใครหลายต่อหลายคนเนี่ยเคยโดนเรื่องของการ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
ทำคุณไสยทำเสน่ห์มาแล้ว แล้วรู้สึกว่าสะอึกเจ็บ กันเลยทีเดียวนะคะยังไงแล้วแต่เล็กซี่ขอฝากคลิป ทุกคลิปที่เล็กซี่ได้ออกอากาศไปหรือว่า on air ไปเนี่ยนะคะ สามารถเข้ามาติชมหรือเข้ามากดไลค์กด follow หรือว่ากดติดตามไปได้นะคะแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ใต้ล่างนี้เลยนะคะว่าเร็วๆนี้เล็กซี่อาจจะมีกิจกรรมกิจกรรมดีๆที่จะมาให้เพื่อนๆช่วยกันทำแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เล็กซี่ไปกันดีกว่าค่ะไปเป็นนางเอกหนังอินเดียต่อนะ ไม่ใช่ไม่ใช่